โชคขันน้ำมนต์ตาทองงิ้วราย หวยซองเตรียมเข้าเส้นชัย วันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร่วมมาเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้ที่สมพร Channel YouTube ก่อนจะไปรับชมคลิปเมตตากดติดตามกดไลค์กดแชร์กดรูปดิ่งให้เราด้วยครับ ผู้สื่อข่าวรายงานที่วัดสว่างอารมณ์แคแถวตำบลขุนแก้วอำเภอชัยศรีจังหวัดนครปฐมสาธารณชนไปถึงนักเสี่ยงโชคเดินทางมาขอเลขเด็ดตามความเชื่อก่อนหวยออก ตั้งแต่ทั้งนี้ทางหลวงพ่อแป๊ะเจ้าอาวาสยังมีมาตรการที่เข้มข้นโดยให้พระลูกวัดตั้งจุดตรวจคัดกรองผู้ที่เดินทางเข้ามาในเขตวัดทุกคนเพื่อความปลอดภัยโดยการสวมหน้ากากอนามัยรวมไปถึงล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์โดยเฉพาะศาลาการประเรียนซึ่งบรรดานักเสี่ยงโชคชื่นชอบที่จะไปขอโชคขอลาภกับหุ่นปั้นเดี๋ยวเรามาดูนะครับในอ่างน้ำมนต์นะครับว่าท่านมองเห็นตัวโชคอะไรกันบ้างนะครับแอดก็มองเห็นนะครับก็เป็นคร่าวๆนะครับ ก็จะเป็นหนึ่งเป็นสี่นะครับเป็นนะครับสี่เจ็ดนี้ก็เป็นตัวเลขที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับและก็น่าลุ้นนะครับแอดก็เห็นเป็นสองนะครับเป็นเจ็ด แล้วก็เป็นหนึ่งนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับสำหรับตามแผงลอตเตอรี่ที่มาตั้งแผงขายอยู่ภายในวัดสว่างอารมณ์นั้น จะมีการขึ้นป้ายตัวเลขในอ่างน้ำมนต์ตาทองงิ้วรายไว้ทุกแผงคือ สอง สาม สาม ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า เพื่อให้ลูกค้าเลือกตัดสินใจส่วนเลขเด็ดอื่นๆก็มีการเขียนขึ้นแผงเช่นกันเช่นเลขมงคล แปดเก้าเก้าแปด ก็ถือว่าปีที่แล้วทำสถิติออกเยอะที่สุดนะครับนี่แอดก็มีนี่นะครับตามแผงมาให้ดูเลยนะครับเป็นแผงลอตเตอรี่นะครับท่านใดที่สนใจโชคตัวไหนนะครับไม่แน่คุณอาจจะเป็นเศรษฐีคนใหม่ต้อนรับเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเหลือเวลาอีกแค่นะครับสองวันเท่านั้นนะครับผลสลากกินแบ่งรัฐบาลก็จะออกแล้วนะครับ เมื่อแอดพาทุกท่านไปที่วัดสว่างอารมณ์เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหวยซองนะครับ ก่อนเข้าเส้นชัยวันที่หนึ่งมีนาคมหกสี่นะครับ เดี๋ยวสำนักแรกเรามาดูรับล้วงลึกนะครับมันที่หนึ่งมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ เด่นก็ให้มีหนึ่งและห้าวิ่งห้ามั่นใจนะครับ คู่เงิน ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าเจ็ด คู่สามตัว แปดห้าศูนย์ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูจอมขมังเวทนะครับ เด่นให้มาเก้านะครับ เป็น เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าเจ็ด ศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่ง ก็เป็นตัวเลขที่สวยนะครับ และก็น่าลุ้นในงวดนี้นะครับ แล้วก็จะมีนะครับ แปด แปดสอง แปดสาม แปดหก แปดหก นี่ก็ถือว่าตรงกับสำนักนะครับ สำนักอ่างน้ำมนต์ฤาษีเนนนะครับ ถือว่าพาดพระพุทธคุณนะครับ ที่ให้โชคท่านมากมายแล้วนะครับ สวัสดี